สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูนี่ครับพี่น้อง <laughs> ไส้ตันอีกแล้วครับ ใส่ติ่งหมูครับ ไส้ตันใส่ติ่งครับ ใส่ติ่งหมู มาครับแซ่บๆนำกันครับ หากะต้มเสร็จครับ เกือบชั่วโมงพุ้นละก็มีแจ่วตำเองครับ แจ่วพริก นี่ก็แจ่วปลาแดกครับ ขาดบ่ได้ของแซ่บครับพี่น้อง แจ่วปลาแดก ผักเฮาก็มีมะระ มีผักกาด ผักกาดหื้น อันนี้ครับ อันนี้ก็ผักกาดครับ มา มาครับ ข้าวเหนียวมื้อนี้ใส่ติ๊บครับ 5 บาทนี่ครับ <laughs> พี่น้อง <laughs> ใส่ถุงมันดังควาบคีบควาบคีบ ย้านพี่น้องรำคาญบุครับผม <laughs> อยู่ในห้องคือเก่าครับ ที่เก่า มุมเก่า มุมเดิมครับพี่น้อง หอพักครับผม อยู่กับป๋านี่นะครับผม มา มาครับ บ่เว้าหลายครับ มันสิหลงครับ <laughs> จ้ำแจ่วปลาแดกก่อนเลยล่ะครับ อันดับแรก นี่ครับ แจ่วปลาแดก ข่าครับ เอาแล้วเนาะ เอาแบบนี้แหละ สูตรเก่า <laughs> แจ่วพริกตำเอา นี่ครับพี่น้องครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> เต็มปาก <laughs> กลืนเกือบบ่ลงพี่น้อง งานเขาหลายพวก เกือบกลืนบ่ลง <laughs> แซ่บ จ้ำแจ่วปลาแดก ที่ก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่เต็มปากอยู่ลู่เลย ผมก็ลองเบิ่งสิดอกคำใหญ่ๆครับ โอ๊ะโอ๊ะ คำโอ๊ะโอ๊ะครับ <laughs> เอาครับ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับผม ใบมะกรูด กึดกึดกึดครั้งที่สองที่ผมกินนะครับ ติดใจเลย <laughs> ครับ จบเลย เกือบหลุดมือ <laughs> พี่น้อง โอ้ เข้าท่าเลยจิ้มแจ่วปลาแดกครับพี่น้อง แซ่บ มักขนาด <coughs> จ้ำแจ่วปลาแดก ต้มชั่วโมงนึงแล้วผมต้ม ต้องใช้มีดแล้ว บ่ใช้มีดบ่ได้แล้วนะ ขออนุญาตใช้มีดก็เด้อครับพี่น้อง กึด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  ยำกึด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 ดีขนาดนี้พี่น้อง <laughs> ที่อื้อๆมันเป็นอย่างนี้มันแซ่บครับ <laughs> กึดกึดกึด แซ่บ แซ่บอยู่ผู้เดียว จับไปแรก ตะไคร้ครับ กินไปแซ่บไปครับ คักอีหลีครับ ข้าวก็หมดพอดีเลย ข้าวหมดแล้วครับ สุดท้ายครับพี่น้อง เอาครับผมครับ สำหรับคลิปนี้กะฝากติดตามด้วยเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผม กดกระดิ่งนำครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมและมาคอมเมนต์ มาติดตามช่องอีสานพลัดถิ่นครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผม ที่เข้ามารับชม